สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม วันนี้ครับกำไรไปสองรอบนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบบวกสี่ร้อยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ สามหมื่นสามพัน บาทครับ สิ่งที่คุณต้องมีเลยนะครับในยุคสมัยนี้มันคือความรู้และความมั่นใจว่าคุณจะสามารถหาเงินได้ไปตลอดนะครับไม่ว่าเศรษฐกิจหรือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคุณต้องหาเงินได้ตลอดนะครับและความรู้ที่ทำให้คุณหาเงินได้ตลอดโดยที่ไม่ต้องสนใจอะไรมากมายนะฮะนั่นก็คือความรู้ในการขายและความรู้ในการเทรดนั่นเองนะครับเดี๋ยวคืนนี้ฮะผมจะมาเทรดให้คุณดูแล้วกันว่าผมจะสามารถหาเงินได้เท่าไหร่นะครับก็คือผมมั่นใจในความรู้ของผมครับว่าผมจะสามารถหาเงินกับมันได้และไม่ว่าการเวลาจะเปลี่ยนไปยังไงก็ตามนะครับความรู้นี้มันก็ยังใช้หาเงินได้ตลอดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมเทรดอะไรยังไงและหาเงินได้เท่าไหร่นะครับมาลุ้นไปด้วยกันครับผมเจอกันครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะฮะในคืนวันเสาร์ด้วยนะครับตอนนี้เวลา สองทุ่มสี่สิบห้า นะฮะก็อยากจะหาเงินสักหน่อยจากการเทรดนะครับด้วยความรู้ที่เรามีเนาะตลาดนี้ครับก็คือเป็น binary option นั่นเองเทรดใน บล็อก Olymp Trade นะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็เรียกว่าจะมีตลาด OTC ให้กับเรานะฮะมามาลุ้นกันดีกว่าว่าคืนนี้ผมจะทำได้เท่าไหร่นะครับจะใช้การเทรดเพียงแค่หนึ่งนาทีนะฮะแล้วก็ทำกำไรกันอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับจังหวะนี้ผมจะจัดสักห้าร้อยเหรียญนะฮะมาดูกันว่าผมจะกำไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่กำไรเดี๋ยวเราก็จะเห็นนะฮะว่าผมจะขาดทุนยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเรามีวิธีการแก้ปัญหาต่อไปนะครับอ่าลงไปแล้วครับห้าร้อยเหรียญครับผมลุ้นไปด้วยกันนะฮะภายในหนึ่งนาทีนะครับนับถอยหลังอีกห้าสิบสองวินาทีครับผมตอนนี้อ่าตอนนี้ตอนนี้เป็นบวกนะครับนับถอยหลังตอนนี้บวกไปสี่ร้อยเหรียญด้วยกันนะฮะเพราะว่ากราฟนี้เขาให้กำไรไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดูกันนะมาดูกันนะครับนับถอยหลังครับผมยี่สิบวินาทีสุดท้ายครับนับถอยหลังยี่สิบวินาทีสุดท้ายครับผมเอ้ากำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าบวกไปแล้วนะครับสำหรับรอบที่หนึ่งนะฮะบวกไปแล้วสี่ร้อยเหรียญด้วยกันนะฮะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับสำหรับค่ำคืนนี้ในหนึ่งนาทีครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในจังหวะอื่นนะครับคืนนี้ยังไม่หยุดยังไม่จบแค่หนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวเรารอกันก่อนนะครับ มาดูรอบนี้นะครับเมื่อกี้ได้ไปแล้วสี่ร้อยนะฮะเดี๋ยวมาดู จัดไปเลยนะครับเมื่อกี้ลงไปสี่ร้อยนะครับเมื่อกี้ลงไปห้าร้อยได้ไปสี่ร้อยตอนนี้ครับผมเทรดใช้กำไรเมื่อสักครู่นะครับทบอันนี้เขาเรียกว่าทบรอบสองนะฮะตอนนี้ทบรอบสองแล้ว ลงไปเป็นเก้าร้อยนะครับจะได้กำไรเจ็ดร้อยยี่สิบเหรียญก็คือ สองหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับมาดูในรอบนี้กันครับผม บวกนะฮะนับถอยหลังไปด้วยกัน อีกสามสิบวินาทีสุดท้ายครับ อันนี้ต่อเนื่องไงนะเนี่ยแค่สองนาทีเองนะครับ สามสิบวินาทีสุดท้าย อาจจะจบงานนี้นะครับก็พักผ่อนกันได้แล้วนะฮะ อ่ามานับไปด้วยกันครับ ยี่สิบวิครับยี่สิบวิสุดท้าย นี่นะฮะเป็นวิธีการที่คุณมีความรู้นะครับเราสามารถหาเงินได้แบบนี้และรวดเร็วทันใจนะครับมันแป๊บเดียวนะฮะอีกสิบวินาทีครับผมอีกสิบวินาทีลุ้นไปด้วยกันครับสิบวินาทีครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม วันนี้ครับกำไรไปสองรอบนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบบวกสี่ร้อยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ สามหมื่นสามพัน บาทครับสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะไม่ต้องอะไรมากนะครับวันวันหนึ่งหาเงินสองนาทีได้ไปแล้ว สามหมื่น บาทนะครับสำหรับคืนนี้นะผมโชว์ให้คุณดูแล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการอยู่ในยุคสมัยนี้นะครับมันไม่ใช่ งานประจำหรืออะไรอีกนะครับแต่มันคือความรู้ที่ทำให้คุณสามารถหาเงินไปได้ทั้งชีวิตของคุณมันคืออะไรคุณหาจุดนี้ให้เจอนะครับและถ้าวันนี้การหาเงินของคุณยังเป็นเรื่องที่เหนื่อยยังเป็นเรื่องที่ยากลำบากอยู่นะฮะลองมาเปิดใจศึกษาสิ่งที่ผมทำอยู่นะครับวันนี้ผมสามารถทำได้ผมอยากจะถ่ายทอดให้กับคุณให้คุณได้รู้ว่ามันทำยังไงมันเทรดยังไงมันหาเงินได้ยังไงวิธีการต่างๆมันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ คุณเปิดใจแล้วหรือยังมาเจอกันในคอร์สเรียนนะครับสวัสดีครับ